สวัสดีค่ะ พี่ตาลมาแล้วค่ะ วันนี้นะพี่ตาลมีทรงผมง่ายๆทำแล้วน่ารักน่ารักมาฝากน้องๆกันอีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ แล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับพี่ตาลค่ะ ได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการถักเปียที่เหมือนไม่ถักเปียนะคะเอ่อเรียกว่าเป็นการทำผมน่ารักน่ารักเก๋ๆดีกว่านะคะเอาละค่ะ ก่อนที่เราจะไปฝึกทำผมกับพี่ตาลนะคะ อย่าลืม subscribe นะคะ กดไลค์นะ แล้วก็กดแชร์ช่อง Kanomtarn Studio ด้วยนะคะ เอาละค่ะ เราไปฝึกทำผมพร้อมๆกับพี่ตาลกันเลยจ้า
เริ่มต้นเลยนะคะ พี่ตาลนะหวีผมน้องให้เรียบเลยค่ะ หลังจากที่พี่ตาลหวีผมน้องให้เรียบแล้ว เราจะจับผมนะคะสองช่อตรงนี้นะ เมื่อแบ่งผมได้สองช่อแล้วค่ะ เราจะหยิบผมจากด้านข้างมานะ ช่อเล็กๆหนึ่งช่อค่ะ หลังจากนั้นนะคะ สอดเข้าไปไว้ด้านล่าง แล้วก็สลับทับกับช่อบน จะได้แบบนี้เลยค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ เราจะใช้มือนะคะ จับเอาไว้ก่อนนะแบบนี้นะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเอาผมช่อนี้นะคะ ไขว้สลับกันกับช่อนี้นะ เห็นไหมคะ เอาไว้ข้างล่างก่อน แล้วก็ทับขึ้นข้างบน แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ช่อผมที่สลับกัน จับช่อผมด้านข้างมาอีกนะคะ หนึ่งช่อนะ แบบนี้นะ ผมช่อแรกที่เราได้จับเอาไว้ สอดไว้ด้านล่าง แล้วก็ทับช่อบนค่ะ จัดผมให้ดูสวยงามนิดนึงนะ ช่อต่อไปจ้ะ เราก็จะค่อยๆจับมาแบบนี้นะคะ เอาไว้ด้านใต้ พาดขึ้นมาทับช่อบน จับผมด้านข้าง มาหนึ่งช่อ สอดเข้าไปไว้ด้านล่างแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทับอีกช่อหนึ่งเอาไว้นะ จับผมจากทางด้านข้างมาอีกหนึ่งช่อ เราจะถักไปแบบนี้นะคะ ประมาณ ครึ่ง ครึ่ง ครึ่งศีรษะนะ ครึ่งหัวนะ แล้วเราก็จะเอามามัดรวมกันค่ะ เป็นการถักเปียครึ่งหัวนะ แบบน่ารักน่ารักนะคะ ถักเปียแบบที่ไม่ต้องถักนะคะ แต่เป็นเหมือนการสอดผมเข้าไปนะ แบบนี้เลย ทรงนี้นะคะ ถ้าหากว่าน้องๆนะ กลัวทรงผมอ่ะจะไม่เรียบนะคะ ให้เราใช้มูสนะคะ ช่วยจับช่อผมเอาไว้นะคะ ให้ผมไม่ยุ่งเหยิงพันกันนะ แบบนี้ค่ะ วันนี้นะคะ ทำผมง่ายๆกับพี่ตาลนะคะ ไปเที่ยวชิคๆเก๋ๆในวันหยุดได้เลย น้องๆทำตามพี่ตาลทันไหมคะ เราจะทำไปพร้อมๆกันเลยนะ สำหรับน้องๆที่เบื่อทรงผมแบบเดิมๆนะคะ วันนี้นะเรามาฝึกทำ ผมทรงนี้กันได้เลยค่ะ น้องๆคะสามารถเข้ามาพูดคุยกับพี่ตาลได้นะคะ ผ่านคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ แนะนำตัวกันนิดนึงค่ะว่าชื่อเล่นชื่อน้องอะไรกันบ้างนะคะ และเข้ามาพูดคุยกับพี่ตาลได้เลย หรือน้องๆนะคะ อยากให้พี่ตาลนะคะ สอนทำผมทรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้นะคะพี่ตาลสอนถักเปียแบบหลวมๆนะ ไม่ได้แน่นมากค่ะ พอแล้วนะคะ พี่ตาลก็จะจับผมช่อนี้นะมารวมกัน แบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวใช้หนังยางมัดค่ะ ใช้หนังยางมัดตรงนี้เลย คราวนี้น้องๆจะเห็นว่าช่อนี้นะคะ กระโดกกระเดกแบบนี้ใช่ไหม พี่ตาลจะเอามัดรอบหนังยางค่ะ แบบนี้นะ พันไปรอบหนังยางเพื่อที่เราจะปิดหนังยางนะคะ พันได้เลย แล้วเราจะใช้หนังยางเส้นเล็กๆนะคะ มามัดค่ะ พี่ตาลก็เลือกหนังยางเส้นเล็กหน่อยบางหน่อยนะคะ มัดเข้าไว้อีกครั้งหนึ่งนะ แล้วเราจะซ่อนหนังยางได้ยังไง แบบนี้นะคะ ลูดลงมาเนาะ เป็นการซ่อนหนังยางเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นค่ะ เราก็มาจัดทรงผมให้สวยงามกันนะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทรงผมน่ารักน่ารักนะคะ เป็นทรงผมปล่อยครึ่งค่ะ ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ช่อง Kanomtarn Studio ด้วยนะคะทุกคน รักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้พี่ตาลไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ